สารคามนะครับ ธนสินจันแก้ว
ครับถ่ายเลยครับอาจารย์
แล้วก็หมายเลข 42 นะครับ ท่านด็อกเตอร์ สกุล
ชิงแชมป์ประเทศไทย โอ้พอ
ครับก็เชิญ ประธาน
โอเคครับ
แล่นออกไปละหันหน้ามาที
อย่าเฮ็ดถออย่าเฮ็ดถอเอาซ้ำนั่นละ มันผมมี
โอเคครับ
ข้างไว้นะแม่ ข้างไว้
รองแชมป์โลกแล้วก็ทีมอันดับ 3 4 5 6
แลนไปแลนมา แลนแล้ว นอนลงนอนลงนอนลง เขาบอกยังจะเห็นมันจะแข่งลงโอ้เอาไปเบิ่งมันยิงโทษไปกี่ใครรูปเอาถ่ายถ่ายถ่ายยากงามบ่ต้อง ยังไงครับอาจารย์ถอยยังไงครับ
ไม่เป็นไรหนูตัดออกได้หมดนั่นแหละ
มายิ่ง จะเป็นได้หลายลูก